ทำบางอย่าง
เล่นถึงไหนละ
เฮ้ยตกใจ
พูดด้วย โอ้ย โดนแย่งเครื่องเล่นไม่ได้สตรีมแน่นอนเลยวันนี้
อ๋อให้เลือกปุ่มที่ถูกต้อง ตายละ
มีคนติดเกมหนึ่งนี้
ไม่ใช่
วันนี้จะสอนเขาลงสีปะ
ฮะ
วันนี้จะสอนเขาลงสีปะ
อะไรนะ
วันนี้จะสอนเขาลงสีไหม <laughs> เสียงบุ๋ม <laughs> เดี๋ยวไม่บุ๋ม จะสอนลงสีไหมวันนี้
อืม จะสอนยังไงอะ
หรือจะติดเกม
ไม่รู้เนาะ ตั้งแต่ตัว
ถ้าจะเล่นก็เล่นไป <laughs> ติดเกมอ่ะ อันนั้นได้อยู่ใน Discord มันอ่ะ
อยู่นะใช่ไหม
อ๋อเล่นกันเล่นให้ดูอยู่เหรอ
ไม่เขาปิดไปแล้วจ้าดูไม่ได้จ้ะ
อ๋อจาก Discord เน่า
อ้าวนี่อย่าบอกนะมึงต้องให้กูเปิดทุกจุดเลย
อ่ะ
แล้วก็ให้กูโดนยำตีอ่ะเหรอ ไม่ได้ ปุ่มนี้กดไปแล้วปุ่มนู้น